ทีนี้ไปแลอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีนี่อ่านแล้วใจฟูนะวันนี้เขาแลกใจฟูแล้ว
ข่าวดีเหมือนกัน น่ายินดีน่าชื่นชมนะครับข่าวนี้ ครับ
นะคะเอาไปแลเรื่องนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่แหละค่ะเขาทำโทรศัพท์คุณผู้ชมพลัดในท่อระบายน้ำนี่แหละมันที่เราเห็นนะ เขาทำพลัดที่สนามบินสุราษฎร์ค่ะนี่แหละเจ้าหน้าที่ก็ทั้งลวงทั้งงัดทั้งอะไรไล่ย่างค่ะก็ส่งคืนสำเร็จนะนักท่องเที่ยวก็ยิ้มย้ายและนะประทับใจไทยแลนด์นะคะ
ครับ
โดยเรื่องนี้ค่ะแรงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะได้เกิดเหตุมีกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะก็เป็นผู้โดยสารเที่ยวบินค่าข่าวเดินทางมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ทำโทรศัพท์เครื่องนี้แหละใช่ไหมพลัดลงในรูท่อระบายน้ำบริเวณหน้าอาคารผู้โดยสารชั้นหนึ่งท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีก็ตกใจและโทรศัพท์พลัดท่อไปเบาเกลี้ยง ซึ่งต่อมาพันพรือ
ครับ เจ้าหน้าที่กรมวิศวกรรมและบำรุงรักษาของสนามบินเนี่ยนะครับพร้อมด้วยรปภ.นะองค์การทหารผ่านศึกนี่แหละครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รถแท็กซี่บริษัทพันทิพย์แล้วก็ช่วยกันเลยช่วยกันคือมากันหลายๆคนเลยคนไทยนะเนี่ยเราใจดีน้องยิงอมเห็นรูแล้วก็มาลวงท้อได้สำเร็จนะครับโอ้ชายโคนชายงัดนะอุปกรณ์งัดตั้งงัดตั้งงัดขึ้นมาเลยนะครับนะเอาคว้าคอนกรีตระบายน้ำออกมานักท่องเที่ยวเลยเพื่อนนักท่องเที่ยวนี่ลุ้นเลยโอ้เอาขึ้นได้ไหมละยูอะไรแบบนี้นะครับจนสามารถนำโทรศัพท์ขึ้นมาได้สำเร็จนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้พังไหมนะทุกน้ำนะครับก็สร้างความดีใจประทับใจแก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากยิ้มกันใหญ่เลยนะครับในความมีน้ำใจของคนไทยไทยแลนด์สมายนี่เลยครับ
นี่แหละให้แม่เวลามาเที่ยวถึงเกิดเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสร้างความประทับใจนี่เดี๋ยวเขาลบไปนี่เขาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเขาอยากอีมากันหรอ
ครับ ถึงไม่ต้องลบตอนนี้ก็ถ่ายภาพขึ้นโซเชียลแล้วตอนนี้มาประเทศไทยนะครับอันนี้เนี่ยชื่นชมนะครับพี่รปภ.ด้วยนี่คนนี้
นะคะ แล้วก็ถูกหน่วยงานนะแขกช่วยกันแต่เดียวมัน
ทุกหน่วยงานที่ช่วยกันนะครับนะแต่ ลงกันไปเอาขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวนะครับเป็นข้าวเล็กๆน้อยๆแต่ฟังว่าจะชาวและบ่ายใจนะเราอยากให้ต้อนรับพันนี้และไม่อยากมีข้าวแบบไปลักทรัพย์นักท่องเที่ยวอะไรแบบนั้นเลยไม่ดีนะ
ค่ะ ค่ะ นะคะหนึ่งเรื่องที่ชื่นชมกันด้วยค่ะ